วันที่ สิบห้า กันยายน หกเจ็ด หลวงปู่ศิลาได้เดินทางกลับจากกิจนิมนต์ออกจากจังหวัดเพชรบูรณ์โดยรถยนต์หลวงปู่ศิลาได้มาแวะจอดที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งและหลวงปู่ศิลาท่านก็ได้พบกับพระอาจารย์รูปหนึ่ง พระอาจารย์ท่านได้เดินเข้ามากราบหลวงปู่ศิลาแล้วขอให้หลวงปู่ศิลาเคาะหัวให้ หลวงปู่ศิลาเลยเคาะหัวให้ท่านตามที่ท่านขอ จากนั้นหลวงปู่ศิลาจึงเอ่ยปากบอกกับลูกศิษย์ที่ชื่อคุณบอลว่า บอลเอาเงินในกระเป๋าออกมาช่วยเพิ่นสร้างวัดที่ลำปางหน่อยหนึ่งล้าน แล้วหลวงปู่ศิลาก็มอบเงินให้พระอาจารย์รูปนี้จำนวนหนึ่งล้านบาท พระอาจารย์ท่านถึงกับปิติยินดีน้ำตาไหลเลยทีเดียว หลวงปู่ศิลาท่านสามารถรู้ได้ทันทีว่าพระอาจารย์รูปนี้ท่านกำลังสร้างวัดอยู่ที่จังหวัดลำปาง ซึ่งภายหลังได้สืบทราบว่าพระอาจารย์รูปนี้ท่านมีชื่อว่าครูบาศักดิ์เป็นพระปฏิบัติสายครูบาชุ่ม และท่านกำลังสร้างสำนักสงฆ์แห่งใหม่อยู่ที่อำเภองาวจังหวัดลำปางจริงๆครับ สาธุครับ